โอเคนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในรายการ AU WA Channel นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็เข้ามาอยู่ในเกม GTA V Mod Zombie เหมือนเดิมนะครับผม โอเค อุ้ยเจ๊ทำไมหัวมันฟูจังวะชิบหาย โอ้มันน่าจะเป็นผัวเมียหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้ชิบหาย โอเคนะครับผมเราก็มาเจอกันในเกม GTA V อีกแล้วนะฮะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปน่าจะเป็นเดือนได้เลยนะ เพราะว่า คือต้องบอกก่อนนะว่าผมติดธุระเนาะ คือมันไม่ค่อยว่างท่านผู้ชม คือเวลา คือเอาง่ายๆผมฝึกงานนะ ผมเรียนในทางในสายอาชีพเนาะ ก็ฝึกงานปกติทั่วไปนั่นแหละฮะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาก็ไปทำงานก็เท่าไหร่8โมงเลิกงานก็5โมงเย็นแล้วท่านผู้ชม5โมงเย็นผมก็มากลับมาทำงานบ้านอะไรต่างๆ ก็กว่าจะเสร็จก็โอ้โหนานนะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่เนาะ โอเค ก็ในช่วงนี้ก็หาเวลาทำคลิปก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะท่านผู้ชมนะ อาจจะลงคลิปช้าลงคลิปเร็วก็ขออภัยด้วยนะ ก็จะพยายามมาลงคลิปให้ก็แล้วกันนะเผื่อคนรอดู GTA V เนาะ โอเคไหนล่ะอีเจวิ่งอีเจวิ่งอยู่นี่ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะต้องหารถก่อนนะ เพราะว่าผมจะ ไปที่สวนสนุกเนาะ ไปเลาะเล่นที่สวนสนุกหน่อยแล้วกันนะฮะหลังจากที่ไม่ได้ไปนานแล้ว
It's nap time, kids.
โอเค ดูเหมือนว่ามี Time Rift ด้วยน่าจะเป็น Loot Drop นะ ผมก็ปล่อยไว้ก่อนก็แล้วกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ โอเค Time Rift ก็หายไปแล้วนะ เดี๋ยวดูเหมือนว่ามีผู้รอดชีวิตด้วยเหรอ ผู้รอดชีวิตอยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยววันหนึ่งผมว่าผมมี repair kit หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้มี2อันเลย โอเค เดี๋ยวผมจะหารถซ่อมดีกว่าฮะ โอเค เดี๋ยวยิงไปก่อนเจ๊เจ๊เจ๊วิ่งเจ๊วิ่งวิ่งมาทำไมเจ๊ เดี๋ยวในนี้เหมือนจะเป็นลานจอดรถหรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่ามันเป็นถนนผ่านไปเฉยๆวะ ถ้าจำไม่ผิดนี่เหมือนมันจะมีเป็นลานจอดด้วยนะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูก่อนนะฮะ นี่ตรงนี้เหมือนมันจะมีเป็นลานจอดรถนี่ไง แต่ว่าไม่มีรถฮะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปก็ได้ฮะ มันนั่งได้4คนเลยฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการซ่อมรถก่อนก็แล้วกันเนาะ เทเวอร์ เทเวอร์มันจะวิ่งหนีอีกแล้วไอ้ชิบหาย มันเป็นที่อะไรวะเนี่ย <laughs> มันชอบวิ่งหนีนะผู้ชม แปลกเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยว เองออกไปก่อนดี เฮ้ย weapon drop มา อยากได้ weapon drop อยู่นะ เฮ้ย ออกไปก่อน มึงมาทำไม กูจะซ่อมรถ ไอ้ชิบหาย มันซ่อมไม่ได้ โอเค เดี๋ยวซ่อมรถก่อนนะฮะ ดูเหมือนว่า weapon drop จะอยู่ใกล้ๆกับผู้รอดชีวิตเลยท่านผู้ชม ผมว่าไปหาผู้รอดไม่ใช่ไปเอา loot drop ก่อนดีกว่า ค่อยไปหาผู้รอดชีวิตนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันเลย ผมว่าน่าจะไหวนะ ผมกับเพื่อน2คนเนี่ย ไม่ไหวก็ไม่รู้จะยังไงละ ถ้าไม่ไหวก็ตายหาฮะ โอเค ซ่อมรถเสร็จแล้วเราเสีย repair kit ไป1อันนะฮะ โอเคเพื่อน ขึ้นรถมาเลย เดี๋ยวพี่พาน้องไปซิ่ง นี่ยิงหัวมันก็เสร็จแล้วจะไปยิงตัวมันทำไมเปลืองกระสุน โอเค เหมือนรถคันนี้ขับเคลื่อนล้อไหนวะ ล้อหน้าหรือล้อหลังวะ ดูเหมือนจะเป็นล้อหน้านะ โอเค ขับเคลื่อนล้อไหนก็ช่างมันฮะ เราจะมุ่งหน้าไปหา พวก Weapon Drop นะหรือว่าอาวุธนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ โอเคผมบอกเลยว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะตุนของทุกอย่างให้มันเยอะๆเลยนะ อย่างเช่นจะโดยเฉพาะจะเป็นของพวกของนะท่านผู้ชมโอเคมาถึงแล้ว หวังว่าเราจะไม่โดนยิงนะแต่เพื่อนเราอ่ะจะโดนยิงแน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะยิงระเบิดนี้ไปเลยดีไหม มันจะโดนไหมวะลองดูเสียงอะโอ้ โดนเฉย ไอ้ที่หมายผมนึกว่ามันจะติดพื้นแบบไปไม่ถึงอะไรแบบเนี้ย มันเล็งมาละมันเล็งมาละเอาดิเอาดิเอาเพื่อนตายเดี๋ยวแป๊บนึง เอาเพื่อนกูทำไมนอนนี่แน่นิ่งอย่างนั้นน่ะเดี๋ยว เสียงร้องใครร้องน่าจะอีเจนี่ฮะ เจเงียบไป โอเคแล้วอีกหนึ่งตัวใช่ไหมที่เรายังฆ่าไม่หมดใช่ไหมนั่นไงโอเคยิงไปฮะ อย่างน้อยก็ยิงให้มันนอนก่อนนะฮะ เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเออยิงไปดียิงไปดีโอเคตัวนั้นน่าจะ ตายไม่ตายวะแต่ว่ามัน อ้าวรถสตาร์ทไม่ติดไอชิบหายโอเคติดละ โอเคตัวนั้นไม่ตายแล้วโอเคโอ้โหว่าจะขี่รถไปชนสักหน่อยไอชิบหาย <laughs> เอาแล้วทำไมผู้รอดชีวิตมันแตกกันมาแบบนี้วะเนี่ย ไอเวนเอ้ยโอเคไม่เป็นไรช่างมันฮะเดี๋ยวเราจะเก็บของจากผู้รอดชีวิตที่มันเป็นโจรที่มันเป็นทหารก่อนนะฮะ โอเคได้ของมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะโอเคเก็บมาได้มา4ชิ้นนะได้เป็นอะไรมาก็ไม่รู้นะช่างมันนะผมไม่สนใจนะฮะที่สนใจก็คือ ผู้รอดชีวิตนั่นเองนะฮะผู้รอดชีวิตอยู่อันนี้มันไม่มีปืนเดี๋ยวเราเอาปืนให้มันก็ได้นะฮะโอเคมันจะตายก่อนเปล่าวะเนี่ยอย่านะ อย่านะอย่านะโอเค เฮ้ยตัวนี้ยังไม่ตายเดี๋ยวมันจะมาฆ่าผู้รอดชีวิตเรา นั่นแหละน้อง อ่ะ เฮ้ยเพื่อนมานี่คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย เฮ้ยมานี่น้องไปไหนเนี่ยมาคุยกันโอเคเดี๋ยวเราจะ give เป็น give weapon นะเอาเป็นปืนตัวนี้ให้มันก็ได้นะฮะโอเคป่ะเดี๋ยวเก็บของจากพวกนี้ก่อนผมจะเก็บทุกรายละเอียดเลยนะถ้าฆ่าตัวไหนผมจะเก็บทุกรายละเอียดเลยเพราะว่าเก็บของให้มันฟูลเลยนะผู้ชมใช่ฮะโอเคป่ะเดี๋ยวมันจะมีหนึ่งตัวตรงนี้เดี๋ยวจะยิงหัวมันไปก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อกัน save ตัวเองไว้ก่อนเนาะโอเคป่ะ แล้วทำไมไม่ยิงวะเนี่ยมันได้ปืนมาทำไมไม่ใช้ปืนวะ ไอ้จิ้มหมายโอเคนี่ไงเพื่อนเราตายตรงนี้ฮะ ไม่เป็นเราได้เพื่อนใหม่แล้วโอเคโอ้โหรู้สึกว่าซอมบี้มันเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชม มันจะเยอะอะไรเบอร์นั้นวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวฟาร์มของจากพวกนี้ก่อนนะโจรมาโจรมาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอวะมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอวะ มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอวะ เอาดี <laughs> ยกครัวเลยน้อง โอ้โหถ้าไม่ตายหมดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับทุกคนเว้ย <laughs> โอ้โหไม่มีของด้วยนะประเด็น มันปืนมันไปไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงปืนตกอยู่นี่ฮะ เฮ้ยอย่าว่า2คนมันมีปืนแค่2คนนะเว้ย แล้วอีก2คนมันใช้อะไรสู้วะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตอีกกี่คนนะหนึ่งอีก3คนนะท่านผู้ชมนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละฮะโอเคเพื่อนรีบขึ้นมาเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราจะไปช่วยตรงที่มันไกลๆก่อนนะเดี๋ยวจะไปดูว่ามันมีปืนหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวเราจะให้อาวุธมันก็ได้นะ โอเคอันนี้มันใช่คนไหมเนี่ยไม่ใช่นะ หรือว่ามันอยู่ข้างล่างอ๋อนี่ไงอีเจอยู่นี่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปช่วยข้างล่างก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะมาดูตัวนี้มีปืนไหม ดูทรงอ๋อมีปืนด้วยนะฮะโอเคก็ดีเหมือนกันนะมาเพื่อนมาคุยกันหน่อยน้อง โอเคมาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวพี่พาไปกินลาบเป็ดน้องโอเคขึ้นไหม ดูเหมือนจะไม่ขึ้นนะ ขึ้นไหมตัวนี้อ๋อยังไม่คุยโอเค ผมนึกว่าผมคุยแล้วไปผมว่าน่าจะทัน loot drop อยู่นะถ้าไปเอาอีกหนึ่งตัวเนี่ย ทันแน่นอนฮะมันมีเวลาให้เราอีกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ โอเคเดี๋ยวมาน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหม เอ้ามึงมาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย เอ้าอะไรล่ะเนี่ย เฮ้ยอย่าว่ายิงเพื่อนนะเว้ย ตายไหมล่ะนะโอ้โหตายชิบหายเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอาอีเจก็ได้ฮะ อันนี้ก็ปล่อยมันตายไปเลยฮะ โอเค อีเจน่าจะโอ้โหแล้วมันวิ่งไปไหนวะนั่นวะ โอ้โหแล้วมันก็ไปไกลด้วยนะประเด็น ขี่รถลงไปหามันเลยแล้วกันนะ ไหนเจ๊เจ๊มานี่เจ๊เจ๊อยู่ไหน เจ๊น่าจะอยู่ในนี้นะโอเคอยู่ในนี้จริงด้วยฮะ มาเจ๊เหลืออีกหนึ่งที่นั่งที่สามารถให้เจ๊ไปได้นะเอ้ยเจ๊เป็นไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮียอะไร เอาเป็นปืนอะไรให้มันดีฮะเปลี่ยนปืนให้มันก็แล้วกันนะฮะ เอาเป็น Micro SMG ก็แล้วกันนะฮะโอเค Give Weapon
What the hell?
ได้ยังเอ้าเดี๋ยว เอ้า เฮ้ยเจ๊งเป็นไรอ่ะ อยู่ดีนอนแน่นิ่งฮะ เออแปลกเหมือนกันฮะแล้วปืนกูได้มาคืนแล้ว เอาเฮ้ยเจ๊งเป็นไรวะ เมื่อกี้เหมือนมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> โอ้โหไม่ทันนะไม่ทัน loot drop ท่านผู้ชมอยู่ไกลไหมโอ้โหไกลฮะ ไกลซะด้วยชิบหายโอ้ดูเหมือนว่าลานจอดรถนั้น รถจะเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมข้างล่างนะ รถเยอะมาก โอเคไม่เป็นไร นี่ไงสวนสนุกมาถึงแล้วฮะ มีคนหรือเปล่ามานี่ไงดูดิโอ้โห มีแต่รถแบบ อันนี้เลยท่านผู้ชมคือเลือกใช้เลยอะ รถหรูๆสวยๆก็มีนะท่านผู้ชมนะ เอ้าแล้วพี่คนนี้มายืนอะไรวะเนี่ย พี่มันสถานการณ์ซอมบี้พี่มายืนอะไรตรงนี้เดี๋ยวพี่ก็ตายหาเฮ้ยรู้ดับมาละโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเอาของจากพี่คนนี้ก่อนเอาไม่มีของซะด้วย
Something or other.
โอ้โห ตอนแรกผมว่าผมจะมาสวนสนุกแล้วผมว่าไม่มาแล้วเพราะว่ามันมีเพลงท่านผู้ชมซึ่งผมไม่รู้ว่ามันปิดเพลงยังไงนะเรื่องปกติแล้วเนี่ยผมก็ไปปิดในการตั้งค่าแล้วนะเสียงเอฟเฟกต์เสียง music เอ้ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์สิเป็นเสียง music อะท่านผู้ชมผมปิดหมดแล้วเว้ยแต่มันก็ยังไม่ปิด ใช่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ในรถเหมือนกันนะอันนี้ผมต้องปิดเองนะก่อนที่จะขึ้นรถเนี่ย ใช่ คือมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้โอเคตรงนี้ฮะมันยังพอมีที่ให้เราหลบอยู่นะฮะ โอเคมีที่ให้เรา cover อยู่แล้วก็ cover ไป โอเค เดี๋ยวจะใช้เป็นอะไรดี อันนี้ทีเดียวเลยไหมโอเคอันนี้แบบ ใส่ทีเดียวไปเลยตูม หมดไหม ผมว่าต้องหมดแล้วแหละโดนระเบิดไปสักขนาดนี้ฮะ โอเคผมโดนยิงด้วยฮะแป๊บนึงผมว่าผมจะต้อง craft bandage แล้ว bandage มีอยู่2อันโอเคใช้ไปฮะ ยกครัวเลยนะผู้ชมเป็นไง <laughs> ยกครัวเลยฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บปืนมานะ ปืนพวกมันก็โอ้โหมีกันทุกคนเลยนี่หว่า มีแต่ปืนเจ๋วๆกันทั้งนั้นนะ โอเคอันนี้ก็ sniper นะเก็บมาแล้วก็ loot drop ได้มา5ชิ้นนะฮะ โอเค loot drop นี่ผมจะไม่สนใจนะว่ามันได้อะไรมานะให้มันสะสมไปเลยเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปใช้ในทีเดียวเลยนะฮะ โอเคเก็บมา ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวก็เก็บมา โอ้ทำไมมันเอาพกของมาน้อยจังไว้ชิบหายเลย โอเคเดี๋ยวดูเหมือนว่ามันจะมีผู้รอดชีวิตอยู่นะ อยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็น EJ นะแต่ว่ามันตายไปแล้วอ่ะ อันนี้ก็ตายไปแล้วแต่มันยังขึ้นนะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นเพราะอะไรน่าจะบั๊กนะผมว่า น่าจะเป็นเพราะบั๊ก weapon drop มาละ อยู่ไหนเอ่ย weapon drop อยู่ข้างบนนี้ ก็ไปเลยสิครับอยู่ทางนี้ด้วยฮะอยู่ใกล้ๆเราเลยนี่หว่าเฮ้ยอย่าว่าอยู่แถวบ้านเลยนะ แถวบ้านที่เราอยู่อะอ๋อบ้านที่เราอยู่มันอยู่ข้างหลังใช่ไหมใช่อยู่ข้างหลังนะ แต่ว่า weapon drop มันอยู่ข้างหน้านี่ไง เดี๋ยวจะไม่เข้าไปใกล้มากนะเดี๋ยวจะใช้ sniper เอาก็แล้วกันนะ คือใช้ sniper กับระเบิดนะเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะท่านผู้ชม คือมันไม่มีแบบโอกาสได้ตุกติกเลยเอาง่ายๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นปืนปกตินี่นะฮะ ยิงไปเลยฮะโอเคยิงไปก่อนมันจะยิงเพื่อนเรานะเราจะยิงให้มันล้มก่อนเนาะ โอเคยิงไปก่อนยิงไปก่อนอุ้ยเพื่อนโดนยิงไอชิบหายตายไหมล่ะนั่น ไม่ตายเนาะโอเคยิงไปก่อนยิงให้มันล้มไปก่อนฮะ ยิงไปยิงไปยิงไปโอเคยิงไปยิงไปก่อน พอล้มเสร็จก็ได้เนาะ โอเคเพื่อนเรายังสบายดีเนาะ โอเคเคลียร์ฮะ ขึ้นรถเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงดูเหมือนจะไม่เคลียร์นะ น่าจะเป็นตัวที่มันนอนเฉยๆนะโอเคช่างมันแล้วกันเดี๋ยวมันก็ตายเองฮะตายไปละโอเค ไหนมันอยู่ไหน อันนี้มันเกิดอยู่แถวไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นสำนักงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเคมาเก็บของมาฮะ ผมบอกได้ว่าเราได้ของมาเยอะมากเลยนะ ดูดิของดูดิโหของเยอะมากนะท่านผู้ชมแล้วได้ปืนมา5ชิ้นนะดูดิจนจะตันแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
Bye-bye.
<laughs> ของจนจะเต็มหมดละ ก็ดีเหมือนกันนะ โอเคไปฮะเดี๋ยวจะกลับไปบ้านก่อนนะเพื่อที่จะไปดูว่า กล่องเรามันได้หรือเปล่าที่เก็บของอะ ได้มาหรือยัง Workbench เอ้ยได้มาแล้วนี่เราคราฟได้แล้วนี่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเอา ปืนจะไปเก็บปืนก่อนนะ เพราะว่าเราจะเอาปืนบางปืนที่เอาออกมาด้วยนะ แต่จะไม่เอา snipe กับไอ้ปืนระเบิดมา <laughs> มันโกงนะผู้ชม ที่ผมจะเอามาเนี่ยน่าจะเอาเป็นพวก Assault Rifle แล้วก็เป็นปืนพกนะ ประมาณนี้จะเอามาแค่ประมาณนี้ มันก็จะไม่โกงแล้วแหละ มันก็จะเป็นปืนปกติพื้นฐานทั่วไปนะ โอเค นี่ บ้านเราก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเลยฮะ อันนี้เป็นบ้านชั่วคราวนะ คือไม่รู้จะไปอยู่ไหนอะ่ะ ก็เลยอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค มาถึงแล้ว แล้วก็จะมา craft อาหารด้วยนะ โอเค craft อาหารด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเป็น workbench เรามีแล้ว ก็คือตัวนี้ อ้าว ไหนล่ะ เดี๋ยวว่าบั๊กนะเว้ย โอ้โห บั๊กท่านผู้ชม แย่ละ มันไม่ขึ้นให้เรา เก็บของฮะ
You make me want a lobotomy.
โอ้โห นี่เดี๋ยวแย่ แย่มากฮะ แล้วกด F10 อะไรไม่ได้ด้วย แย่ละ <laughs> โอ้โห แล้วที่กูเล่นมาไอ้ชิบหาย ไม่เป็นไรนะ ผมก็ save ไว้แล้ว save แบบ save อยู่กับที่เลยนะ อ้าว รถใครวะเนี่ย แล้วคือมันขึ้นรถไม่ได้ด้วย มันกดขึ้นรถไม่ได้ แล้วกูจะขึ้นยังไงอะถ้าเกิดขึ้นรถเนี่ยมันจะขึ้นเป็นนี่นะ ที่ว่าเราขาดอะไรไปบ้างเนี่ย <laughs> เวียนเอ้ย ถ้าเราไม่ อันนี้มันก็ได้นะ จริงๆแล้วอะแค่ผู้คนจะไม่อยู่นะ ผู้คนจะไม่อยู่ แต่ว่าตัวเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ปืนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวผมขอออกเข้าใหม่ก็แล้วกันนะ คือมันบั๊กนะผู้ชม โอเค เข้ามาแล้วนะ หวังว่ามันจะไม่บั๊กนะท่านผู้ชม โอเค ได้อยู่ฮะ ถ้าบั๊กอีกนี่กูบอกเลย เป็นอะไรที่แย่มากนะ อันนี้ข้างหลังข้างหน้าวะเนี่ย น่าจะข้างหลังนะ เฮ้ย หรือว่าข้างหน้าวะ ข้างหน้าข้างหลังใส่ไปเถอะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะวางของไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ โอเค เก็บไว้ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นข้างหลังหรือเปล่าวะ โอเค ช่างมัน เดี๋ยวเราจะเอาปืนอะไรไว้ดี เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอดูก่อนว่าจะเอาปืนอะไรไว้ ผมว่าน่าจะเอาเป็นนี่นะ นี่ Assault Rifle ตัวนี้ แล้วก็เป็นปืนพกนะ ปืนพกเอาเป็นตัวนี้ดีกว่า Carbine เอาเป็น Carbine อะไรสักอย่างนึงแหละ โอเค มา เดี๋ยวที่จะให้นะ กีฟก็คือเป็น sniper แล้วก็ตัวนี้ Assault ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้นะปืนพก โอเค เก็บมาเลย เก็บมา เอาไปเก็บทำไมวะเนี่ย เป็นตัวนี้ไม่เอาฮะ โอเค Assault Rifle เก็บไว้ เฮ้ย โดน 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 เดี๋ยวแป๊บนึง เจ๊ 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 ใจเย็น เอาเพื่อนตายชิบหาย ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ยิงให้เรา ชิบหาย เฮ้ย เกือบตายหาไม่เลยกู <laughs> โอเค กำลังเก็บปืนอยู่ โอเค ตัวนี้เป็น Micro SMG นะ แล้วทำไมปืนผมหายหมดเลยวะเนี่ย ผมเอาไปเก็บอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย นี่ Assault โอเค เดี๋ยวเราค่อยเอาไล่ออกมาใหม่นะฮะ โอเค back มาแล้วก็เอาเป็นปืนพกนะ ปืนพกที่ผมมีนี่ตัวนี้แล้วก็เป็นปืนนี่Assault Rifle โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอเค ได้ละ เดี๋ยว save ก่อนแล้วกัน
Why, oh, why do you exist?
save ก่อน เดี๋ยวแม่งเป็นอีกไอ้เหี้ย โอเค save save โอเค ประมาณนี้ ไป เฮ้ย เจ๊ โอ้โห ไม่ใช่เจ๊นี่หว่า ลุง ลุง ลุงเข้ามาเลยขนาดนี้วะเนี่ยลุง โอเค อันนี้เก็บมาเก็บศัตรูมา ป่ะเดี๋ยวเหมือนจะมีผู้รอดชีวิตอีกนะ น่าจะเป็นผู้รอดชีวิตที่เกิดใหม่นะอู้เดี๋ยวน่าจะเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะเอ้ยแป๊บนึงลืมคาบอาหารลืมคาบอาหารอันนี้คือมันเข้าออกใหม่นะเลือดพวกหลอดอาหารมันเลยเต็มนะ คือเอ้ยโดนเผาโดนเผาโดนเผาชิบหายออกมาแป๊บนึง <laughs> ไม่ใช่โดนเผาเข้าไปใกล้เกินฮะโอเคประมาณนี้เอาเป็น อะไรดีอาหารเนี่ย เรามีไหมไม่มีนะมีไม่เยอะเนาะ โอเคมาสัก10ชิ้นนะฮะแล้วก็ clean water เอาเต็มเลยฮะโอเคไม่เลยเหรอมึงโอ้โหมึงขยันแทะเนาะมึงเนาะ มาดีมึงขยันแทะจังวะ เห็นไหม กูแบบอันนี้เลยโอเค bandage ได้อันเดียวเลยชิบหาย เอ้าเอามาทำไมล่ะเนี่ย barrier อ่านผิดฮะ <laughs> bandage ไม่ได้นะ bandage หมดนะฮะ โอเคไม่เป็นไร เอาปืนพกยิงหัวเลยละกัน ย้ำๆหน่อยเนาะนี่ตายโอ้ทำไมศพในบ้านผมมันเยอะจังวะเนี่ย loot drop มาละ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปเอา loot drop กับผู้รอดชีวิตนะ แล้วก็มา save ที่บ้าน เอ้ยทำไมมันเยอะจังวะเนี่ย มึงมาจากไหนกันวะเนี่ยทำไมมันเยอะจังวะ ดูดิ แห่มาเต็มนะฮะ เหมือนแห่มากินโรงทานเหรอท่านผู้ชมเข้าใจอารมณ์ไหม <laughs> ดูดิข้างหลังก็อีก3ตัวฮะ หรือว่ามันได้ยินเสียงปืนปะ มีส่วนไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมว่าน่าจะมีส่วนนะ โอเคแป๊บนึง เดี๋ยวต้องไปหารถท่านผู้ชม เอาคันข้างหน้านี้ไหมนั่งได้กี่คนวะนั่น นั่งได้4คนอยู่ฮะเดี๋ยวซ่อมก่อนซ่อมก่อนโอเค repair kit น่าจะมีอยู่อันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย มึงจะวิ่งหนีทำไมวะเนี่ยเทเวอร์จะวิ่งหนีมึงไปไกลเกินละใช่ไหม <laughs> โอ้โห เป็นทุกครั้งเลยเวลาจะซ่อมรถฮะเดี๋ยวแป๊บนึงเราผู้รอดชีวิตอยู่นี่ใช่ไหม loot drop นี่เดี๋ยวจะไป loot drop ก่อนเนาะถ้าซ่อมรถเสร็จเนาะ loot drop น่าจะ อยู่ข้างตรงนี้นะเดี๋ยวไปดูดิเราจะมีแค่ปืนเท่านี้แหละท่านผู้ชม ถึงมันจะช้าหน่อยก็ทนเอานอกรถเนี่ยแต่ว่ามันก็นั่งได้เยอะอ่ะ สี่คนเลยอ่ะเอาง่ายๆเป็นรถปกติทั่วไปเลยฮะ โอเค เข้ามาในวงมันก่อนนะเพื่อที่จะให้มัน mark จุดบอกว่าเราเข้ามาแล้วเนาะ นั่นไงควันแดงๆฮะ มันไปอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้ อย่าว่า มันอยู่ข้างในหรือเปล่าวะนะมันไม่ได้อยู่ถนนหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใช่ไหม อยู่ถนนอยู่ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผมจะถอยหลังเข้าดีกว่าเพราะว่าผมจะเข้าอีกด้านหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดเอาตัวผมไปอยู่ฝั่งนู้นนะผมมีโอกาสโดนยิงแน่นอนนะโอเคมาละ เห็นผมไหม น่าจะยังไม่เห็นเนาะ โอเคยังไม่เห็นฮะ งั้น เด็ดหัวมันไปก่อนเลยฮะเอาไม่โดนใช่ไหมโอเคยิงล้มไปก่อนนะยิงล้มไปก่อน พวกนี้ยังไม่ต้องเอาตายมากฮะเอาแค่ล้มไปก่อนนะ โอเค โดนยิงโดนยิงโดนยิง ไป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  อีเจอีเจ อีเจมันมาแล้วอีเจมันมาแล้วเอาสตาร์ทดีน้องโอเคหมดไหม ตายไหม ไม่ตายใช่ไหมยิงซ้ำเลยฮะยิงซ้ำเลยนี่โอเคพอให้มันล้มก็พอฮะแล้วเราก็เหยียบซ้ำเลยแค่นั้นแหละ อีเจมาอีกละ อีเจอยู่ไหนคือยังได้ยินเสียงอยู่ท่านผู้ชม มันไปร้องอยู่ไหนมันน่าจะตัวนี้หรือเปล่าวะ น่าจะตัวนี้แหละมันคุ้มข้างฮะ มันคุ้มข้างอยากแดกคนนะ <laughs> โอ้โหมึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ มาเก็บ loot ออกมา โอเคได้มา6ชิ้นเนาะ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะ loot จากของคนนี่ก็ถือว่าได้เยอะแหละมาเอาจากกล่องพวกนี้ก็ถือว่าได้น้อยกว่า loot ของจากคนนะผมว่า เพราะคนมันจำนวนเยอะไงท่านผู้ชมใช่ฮะโอเคปะไปหาผู้รอดชีวิตดีกว่าเฮ้ยดูเหมือนจะเป็นคืนที่โหดร้ายแล้วนะผู้ชมนี่มันขึ้นเตือนแล้วนะฮะ คืนนี้น่าจะซอมบี้วิ่งเยอะผมบอกเลยถ้าเป็นคืนแบบเนี้ยถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้คือซอมบี้วิ่งเยอะมากผมบอกเลยเดี๋ยวผมต้องไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตละไม่งั้นจะไม่มีเพื่อนนะไม่งั้นตายหานะผมบอกเลยฮะ ทำไมพวกมันชอบมาอยู่อะไรในหลืบวะเนี่ย ผมก็แปลกเหมือนกันนะพวกเนี้ย ไหน โอ้โห แล้วมึงก็ไปอยู่นู่นแล้วกูก็ขี่มานี่ แย่ละ โอเคยังมีหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก็ได้เนาะ คือเราต้องขี่ขึ้นไปข้างบนนะเพื่อที่จะไปอ้อมเอามันนะ โอเคมาเอามาสัก2ตัวก่อนก็แล้วกัน อุ้ยชน <laughs> ชนแรงเกินชนแรงเกินโอเคอีเจใช่เจไหมไม่ใช่เจนะฮะ นะวิ่งมาละวิ่งมาละวิ่งมาละเราต้องยิงมันล้มก่อนนะ ไม่งั้นโดนแน่นอนฮะถ้าเราไม่ยิงมันล้ม อย่างน้อยก็อย่าให้มันเข้ามาใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยนะฮะ โอเคเพื่อนเราน่าจะอยู่รอดเนาะแต่ละคนโอเค ยิงเด็ดหัวไปฮะ มันจะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงตายแล้วเหรอพวกนั้น ผมว่าน่าจะตายแล้วเพราะว่ามันเป็นคืนโหดท่านผู้ชม ซอมบี้มันจะวิ่งเร็วมากๆเลยนะ ไหนเราอีกตัวหนึ่งนี่ไง มาดีมาดี มันก็ได้แค่นั้นแหละน้องอยู่นั่นอีกอยู่นั่นอีกโอเคเด็ดหัวหมดเลยฮะ ไปเดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าต้องกลับบ้านไปนอนแล้วแหละผมว่ามันไม่น่าจะไหวละ เพราะมันตอนคืนมันเป็นคืนที่แบบโหดร้ายไงท่านผู้ชมเราต้องรีบไปนอนฮะ drop มานะผมไม่เอาหรอก คือมันน่ากลัวเกินท่านผู้ชมผมไม่ค่อยชอบเลย ที่ผมไม่ชอบที่สุดคือมันร้องท่านผู้ชมมันจะร้องทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> งงกับพวกมันเหมือนกันนะนี่ชนแม่งเลยฮะ ใครขวางชนหมดใครขวางชนหมดได้ทำการ save ไปแล้วนะครับก็สำหรับเกม GTA V ในโหมดซอมบี้นะท่านผู้ชมผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะถือว่าเดินทางกันมายาวนานละผมก็ได้ save ไว้แหละทั้งคนทั้งรถแล้วนะเหลือผมแค่ต้องไป save ในโทรศัพท์แหละ โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับขออนุญาตนอนก่อนละกัน